เป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรนะครับมาแล้วครับมาแล้วนะฮะแก่นไม้ขนาด3 ปีครึ่ง สวัสดีครับวันนี้พบกับผมคุณโต้งไผ่ยักษ์นะครับเราพามาดูไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนเป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรนะครับคนที่ปลูกพืชทำการเกษตรมาทุกอย่างแล้วนะครับอาจจะยังไม่เจอไม้ที่มีราคาแพงวันนี้เราพามาดูไม้ที่มีราคาแพงที่สุดในตลาดจีนนะครับตัวนี้ก็คือไม้ฮวงหัวลี่อายุ3 ปีครึ่งนะฮะ เนี่ยครับไม้ที่มีราคาแพงที่สุดในตลาดจีนดังชาร์ตตารางของหงมู่ราคาไม้สกุลพยุงนะครับที่อยู่ในตลาดจีนทั้งหมดมีเป็นร้อยๆสายพันธุ์นะฮะแต่ว่าตัวที่แพงที่สุดอันดับ1อันดับ2ก็คือพยุงไหหลำและพยุงเวียดนามตัวนี้เองนะครับ ตัวนี้มูลค่าราคาอยู่ที่ 45-60 ล้านบาทนะครับต่อคิวบิกเมตรนะครับก็คือลูกบาศก์เมตรนั่นเองวันนี้เราจะทำการผ่าพิสูจน์นะครับเราจะดูว่าไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยพยุงไหหลำพยุงเวียดนามที่ปลูกในเมืองไทยปลูกมาอายุ3 ปีครึ่งนะครับไม่รู้ว่ามันจะเข้าแก่นหรือเปล่านะฮะเรารับประกันว่ามันเข้าแก่นแน่นอนแล้วซึ่งเป็นสายพันธุ์ของบริษัทหงมู่โดยตรงนะครับบริษัทหงมู่เรานำสายพันธุ์นี้มาจากกูรูนะครับมาจากแปลงคัดสายพันธุ์ในประเทศจีนและประเทศเวียดนามซึ่งเป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนลายไม้สวยที่สุดเข้าแก่นทุกต้นนะฮะเขารับประกันว่าเข้าแก่นทุกต้นเรามาพิสูจน์กันนะครับคือเราเจาะดูแล้วเมื่อก่อนเราก็ใช้สว่านเจาะนะครับรู้ว่ามันมีแก่นนะมีแก่นแน่นอนก็คือออกมาเป็นสีแดงเลยแต่เราอยากเห็นชัดๆนะครับแบบว่าไม่ต้องใช้สว่านเจาะนะครับเราจะผ่าพิสูจน์ดูต้นนี้เลยเพราะว่าเราก็มีหลายต้นที่ปลูกมาเรียบร้อยนะครับวันนี้เราอยู่ที่แปลงจังหวัดน่านนะครับจังหวัดน่านประเทศไทยหงมู่ไทยแลนด์นะครับเป็นแปลงสาธิตของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ซึ่งเราปลูกทดสอบตัวนี้มานะครับไม้ชนิดนี้มาจากไหหลำนะครับโดยตรงเราจะมาดูกันว่าไม้3 ปีครึ่งเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะผ่าพิสูจน์ให้เห็นกันชัดๆนะอันนี้นะครับเป็นไม้ที่ปลูกมาอายุ3 ปีครึ่งนะฮะ3 ปีครึ่งนี่หลายๆท่านมองว่ามันอาจจะเร็วเกินไปสำหรับไม้สกุลพยุงมันไม่น่าจะมีแก่นนะครับอันนั้นคือในทางทฤษฎีถ้าเป็นพยุงไทยนะครับกว่าจะเริ่มเข้าแก่นก็อยู่ที่ประมาณปีที่8ถึงปีที่10เพิ่งจะเริ่มเข้าแก่นแต่สำหรับไม้ชนิดนี้เข้าแก่นตั้งแต่ปีที่3นะครับ3ครึ่งประมาณ3 ปีครึ่งก็เริ่มเข้าแก่นแล้วตัวนี้นะครับ3 ปีครึ่งเราปลูกมาอายุการปลูกนะฮะเราจะมาดูกันชัดๆว่ามันมีแก่นจริงหรือเปล่าเราจะแซะให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ว่ามีแก่นจริงหรือเปล่า อันนี้ก็เสียดายนะครับเสียดายแต่ว่าเพื่อเกษตรกรชาวไทยนะครับจะได้มีช่องทางนะครับได้เห็นกับตาตัวเองว่ามันมีแก่นจริงหรือเปล่านะครับเราปลูกมาไม่ใช่ว่าเราปลูกไปแล้วถ้ามันไม่มีแก่นก็จบนะครับ ตัวนี้มันก็น่าสนใจตรงที่มันมีแก่นแล้วมันแพงที่สุดในตลาดจีนมันก็เลยน่าปลูกนะฮะแพงที่สุดแพงมาก ไม่รู้ว่ามันจะ เริ่มเข้าแก่นหรือยังนะฮะ สำหรับไม้ชนิดนี้นะครับ 3.5 ปีนะครับ3 ปีครึ่งเริ่มมีแก่นแล้วก็เป็นในปีที่8ถึงปีที่10นะครับประมาณปีที่10นี่เราจะสามารถขุดขายได้นะครับขุดขายทั้งต้นได้เลยแล้วแซะเอาเฉพาะกระพี้ข้างในนะฮะ แซะเอากระพี้ข้างใน ก็ไม่ค่อยเหนียวมากเท่าไหร่นะครับ เป็นไม้ที่ไม่เหนียวมาก อันนี้เป็นส่วนของ กระพี้สีขาวนะครับ แก่นไม้เนี่ยเขาชั่งน้ำหนักนะครับ มาแล้วครับมาแล้วนะฮะแก่นไม้ ก็ อยากให้เห็นนะครับว่าไม้อายุ3 ปีครึ่งนะฮะเราแค่ต้องการอยากจะรู้ว่า มันเริ่มเข้าแก่นไหมนะครับในเมืองไทยเนี่ย ที่เราปลูกในพื้นที่จริงจังหวัดน่านประเทศไทยเลยนะครับ สภาพอากาศสภาพดินแบบเมืองไทย จากต้นกำเนิดนะครับที่เกาะไหหลำนะครับแล้วก็เวียดนาม ทั้งสองที่เนี่ย มาปลูกในเมืองไทยมันจะมีแก่นไหมนะฮะ เอาให้เห็นกันเลยนะครับว่ามันจะมีแก่นจริงหรือเปล่านะฮะเราอยากเห็นชัดๆเลย จะได้ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าไม้ชนิดนี้ที่ปลูกในเมืองไทย มันมีแก่นจริงนะครับมันมีแก่นจริง นี่ครับ อยากให้เกษตรกรได้เห็นว่าไม่ง่ายนะครับพืชผลทางการเกษตรทุกอย่างเราปลูกมาแล้วทุกอย่างนะครับแล้วก็ ปลูกมาทุกอย่างก็ราคาตกต่ำอยู่ตลอดนะครับตัวนี้เป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับมันไม่มีอะไรง่ายนะครับ นี่ครับตัวนี้คือแก่นไม้ที่เราแซะกระพี้ไม้3 ปีครึ่งนะฮะ ไม้ขนาด3 ปีครึ่ง ไม้ขนาด3 ปีครึ่งนะฮะ อันนี้ครับให้มาดูใกล้ๆดูใกล้ๆติดกับตัวนี้นะครับ อันนี้คือไม้ที่เราปลูกในจังหวัดน่านประเทศไทยนะครับ อันนี้ครับมีแก่นจริงนะฮะไม้3 ปีครึ่งสรุปแล้วก็คือจากการที่เราใช้สว่านเจาะเพื่อที่จะดูว่ามันมีแก่นจริงไหมก็ปรากฏว่ามันมีแก่นจริงเราใช้สว่านเจาะเข้าไปนะครับพิสูจน์ทราบว่ามันมีแก่นไอตัวนี้มันจำเป็นยังไงคือไม้ชนิดนี้เขาขายแก่นนะฮะ แล้วถ้าไม่มีแก่นก็คือมันจะไม่มีราคานะครับไม่มีค่าไม่มีราคาเลยแต่ว่าในเมื่อมันมีแก่นแบบนี้ก็คือ 100% ว่าเกษตรกรไทยนะครับปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยยังไงก็แล้วแต่ในประเทศไทยมันเข้าแก่นและขายได้แน่นอน 100% บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับเราเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเป็นรายแรกนะครับในประเทศไทยไม้ฮวงหัวลี่นะฮะ ตัวนี้ ลองดูนะครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์นะครับผลิตภัณฑ์ไม้ฮวงหัวลี่จากประเทศจีนนะฮะ ตัวนี้จากประเทศจีนมูลค่า 30,000 บาทนะครับมีน้ำหนักประมาณ3กิโลนะครับ 2.5 ถึง 3 กิโล นะราคาอยู่ที่ 30,000 บาทตัวนี้ คิดดูว่าตัวนี้นะครับ 30,000 บาทแต่มันเป็นไม้ที่อายุ10 ปีนะครับ ถ้าประเทศไทยปลูกได้แบบนี้นะครับอันนี้3 ปีครึ่งนะก็ยังเหลืออีกตั้ง6 ปีครึ่งนะฮะ6 ปีครึ่งก็จะอายุประมาณ10 ปีแล้วเราสามารถขุดขายได้แบบนี้อันนี้คือเป็นเรื่องจริงนะครับที่เกษตรกรไทยควรจะรู้นะฮะว่าเราปลูกพืชผลทางการเกษตรทุกอย่างทุกอย่างมีความเสี่ยงหมดแต่ถ้ามันเสี่ยงแล้วมันคุ้มอย่างตัวนี้นะครับ เราพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันไม่ได้เสี่ยงเลยนะฮะในประเทศไทยมันปลูกแล้วมันเข้าแก่นจริงแบบนี้เห็นไหมครับ ถ้าคุณได้แก่นจริงแบบนี้เกษตรกรไทยสามารถผลิตได้แบบนี้นะครับปลูกกันคนละหลักร้อยหลักพันต้นนะครับก็จะสร้างรายได้ให้เกษตรกรเป็นกอบเป็นกำนะฮะก็จากนี้ไปนะครับเกษตรกรไทยเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดนะครับเราต้องเริ่มจากตลาดไม้ที่แพงที่สุด ในตลาดจีนก็คือไม้ฮวงหัวลี่เราต้องปลูกไม้ที่แพงที่สุดของแพงยังไงมันก็แพงครับของแพงนะฮะเราปลูกของแพงดีกว่าปลูกของถูกนะฮะตอนนี้ที่ปลูกกันมาเนี่ยเยอะแยะมากมายผลิตผลทางการเกษตรนะครับยางพาราปาล์มน้ำมันอ้อยกล้วยมันสำปะหลังยูคาลิปตัสเราปลูกมาหมดทุกอย่างแล้วครับปลูกไผ่ปลูกอะไรก็ปลูกมาหมดแล้วนะฮะแล้วปลูกไม้อย่างไม้ไทยไม้สักยางนาประดู่ชิงชันนะฮะเราปลูกมาหมดแล้ว ไม้แดงไม้ประค่าปลูกมาหมดต้องใช้เวลาประมาณ 3-40 ปีกว่าจะขุดขายได้แต่สำหรับตัวนี้นะครับไม้ชนิดนี้3 ปีครึ่งเริ่มมีแก่นแบบนี้แสดงว่าอีก6 ปีครึ่งนะครับครบ10 ปีเราสามารถขุดขายได้เพราะไม้ชนิดนี้10 ปีคุณสามารถขุดขายได้จริงนะฮะเนี่ยดูลายไม้นะครับความสวยของลายไม้เขา ดูลาย มันไม่ได้เป็นสีแดงอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เป็นสีแดงอย่างเดียวเขาก็มีลายของเขานะฮะ ลายออกมาแล้วนะครับลายออกมาแล้ว เห็นไหมมีลายดำด้วยนะฮะ ลวดลายดำๆออกแดงๆนะครับเยอะเลย เนี่ยครับแล้วก็ตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้มาดูลายเขาสวยไหม เนี่ยครับดูลายนะฮะ ดูลวดลาย วันนี้นะครับขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมนะครับเกษตรกรหัวรุ่นใหม่นะครับเราต้องเริ่มจากตลาดใช้ตลาดนำนะครับเราปลูกพืชชนิดที่มันมีราคาแพงดีที่สุดนะครับปลูกไม้ฮวงหัวลี่พยุงไหหลำพยุงเวียดนามเป็นสายพันธุ์ของบริษัทหงมู่นะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่เข้าแก่นจริง 100% นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าจะต้องปลูกนะครับจะต้องขึ้นทะเบียนแปลงเพาะนะครับ แบบนี้นะครับของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะฮะของเราขึ้นทะเบียนแปลงเพาะกับกรมวิชาการเกษตรเรียบร้อยนะครับทะเบียนแปลงเพาะเลขที่ PTH 000290 นะครับอันนี้เป็นบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรเพราะพืชชนิดนี้มันติดบัญชี2ไซเตสนะครับบัญชี2ไซเตสก็คือคุณจะต้องขึ้นทะเบียนนะฮะให้ถูกต้องตามกฎหมายคุณถึงจะส่งออกได้ถ้าไม่ได้ขึ้นทะเบียนส่งออกไม่ได้นะครับควรเกษตรกรทุกท่านนะครับที่สนใจที่จะปลูกไม้ชนิดนี้ต้องควรระวังนะฮะก็คือต้นกล้าที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนมันส่งออกไม่ได้นะครับเพราะพืชชนิดนี้ไม่ได้เหมือนพยุงเหมือนสักยางนาของไม้ของไทยนะครับตัวนี้เป็นไม้ต่างประเทศเพราะฉะนั้นไม้ต่างประเทศชนิดนี้มันติดบัญชี2ไซเตสคุณต้องทำตามกฎของไซเตสด้วยนะฮะมันถึงจะส่งออกต่างประเทศได้ต้องระวังตรงนี้นะฮะถ้าไม่ได้ขึ้นทะเบียนส่งออกไม่ได้ 100% ครับแน่นอนของบริษัทหงมู่เรานะครับก็เพาะเป็นต้นกล้าที่มาจากแปลงเพาะที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับส่งออกได้แล้วก็เข้าแก่นจริงแบบที่ท่านเห็นนะครับว่า3 ปีครึ่งมันเข้าแก่นจริงแบบนี้นะครับเข้าแก่นแบบนี้ได้เราก็มั่นใจได้เลย 100% ว่าถ้าเกษตรกรไปปลูกแล้วนะครับสายพันธุ์จากหงมู่เข้าแก่นแน่นอนนะครับก็ระวังด้วยนะครับต้นกล้าที่ถ้ามาจากสายพันธุ์ป่านะครับเป็นไม้สายพันธุ์ป่าซึ่งเขาเก็บมาจากป่ามาปลูกเนี่ยไม่ได้คัดสายพันธุ์มันก็จะมีเข้าแก่นช้านะครับหรือบางทีปลูกไป100 ต้นเข้าแก่นแค่3 ต้นนะครับอีก90กว่าต้นเข้าแก่นช้ามากหรือบางต้นไม่เข้าแก่นลายไม้ไม่สวยนะฮะแต่ของเราเนี่ยเราพิสูจน์ผ่าพิสูจน์กับตาเห็นจะๆแล้วนะครับว่าของเราลายไม้สวยตั้งแต่เด็กเลยนะครับแล้วเข้าแก่นเร็วมาก3 ปีครึ่งสามารถเข้าแก่นได้ขนาดนี้ก็มั่นใจได้เลยว่า10 ปีขุดขายได้แน่นอน 100% นะครับสำหรับวันนี้บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับร่วมกับผมคุณโต้งไผ่ยักษ์ขอบคุณมากครับที่กรุณาติดตามรับชมสวัสดีครับ